Tonight, you and me and I, I still time to decide whether we step up or stand by the side. And nothing's impossible.
Breaks no Roach. Let's go.
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนายเดลตี้เจมเมอร์นะฮะแล้วก็อยู่กับรายการเดลตี้เกมเมอร์วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare สอง Mission ที่สองฮะ ซึ่งมีชื่อว่าอะไรไม่รู้ผมก็อ่านไม่ทันนะขอโทษด้วยนะฮะโอ้โหเย็ดเป็ดโซฟมึงเดินไปได้ไงเนี่ยนะฮะวันนี้ฮะคนเราก็ต้องมากันอยู่สองคนนะกับกัปตันแม็กทาวิสนะฮะ ก็ texture ก็ยังคงปรับเป็นเอ่อเอ็กต้าเหมือนเดิมนะฮะโอเค กับ frame rate ที่อยู่ที่ สี่สิบ นะฮะ ก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไป มึงให้แฉลงกูมาสักทีที่ครับผม โอเค อึ๊บเชะเอ้ย เอา ครับ เมาจะพังไหมเนี่ย โอเคครับ ชัวชัว อึ๊บ อีกนิดนึง อีกนิดนึง เจ็ดเป็ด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  เออบูใจเย็นใจเย็นซบซบซบกับตันซบใจเย็นฮะ นะ mission นี้นะก็เป็นที่ถกเถียงนะฮะระหว่างผมกับเพื่อนนานมากๆนะเนื่องจากว่าคนที่เราตามอยู่เป็นใครนะเพื่อนก็บอกกัปตันไพกัปตันไพนะฮะผมก็เถียงว่าโซฟนะฮะ เพราะว่าดูดูจากชื่อฮะ ชื่อเขียนว่า เนี่ยครับกัปตันกับกัปตันแม็กทาวิสนะฮะ ก็คือโซฟนั่นเองแหละอือ hold on don't let go เอ้าชิบหายแล้วครับร่วงไปแล้ว what the fuck อือ แล้วก็โซฟสไลด์มาอย่างเท่อะโอ้โหโคตรหล่ออ่ะจริง ครั้งแรกก็ได้ที่เห็นโซฟหล่อ โอเค ปีนต่ออีกโอ้ยกูจะตายห่าแล้ว มึงแบกกูขึ้นไปหน่อยไม่ได้เหรอโซฟ อิบโอเคขึ้นแล้ว ครับดูครับให้แน่ชัดครับ กัปตันแม็กทาวิสนะครับหรือว่าโซฟนั่นแหละนะฮะ ก็เพราะเขาชื่อโซฟแม็กทาวิสนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือนี่แหละก็โซฟนะแต่ว่าคลิปนี้นะฮะเอ่อ mission นี้โอ้ยแป๊บดิ เขายังเป็นกัปตันเราอยู่นะฮะ
Check your heartbeat sensor.
โอเค
You should be able to see me on the scope. That blue dot is me. Any unrecognized contacts will show up as white dots.
โอเค เอ่อ โอ้ โซฟครับ เกม save แล้วครับผม
These muppets have no idea we're here.
อืม
Let's take this nice and slow.
อืม
You take the one on the left. On three.
two one one ตายดิวะ
Nicely done.
แม่งไม่ตายอ่ะ นี่ครับ จิ๊บไม่ได้นะฮะเราต้องใช้ปืนนี้นะ โอเคผมขอตัวไปปรับ setting นิดนึงนะฮะหลังจากที่ผมปรับ setting มาแล้วนะฮะก็เมาส์ก็เร็วขึ้นนะฮะนิดนึงนะฮะ เฮ้ย โอเค
Same plan. On three.
same plan on three two one เออเก็บเลยเพื่อนโอเค มึงยังไม่วันกูยิงแล้วไม่รู้อะอยากยิง สมใช้ปืนอะไรเนี่ยทำไมมึงได้ใช้ snipe อ่ะ เฮ้ยไม่แฟร์ว่ะจริงๆโอเคครับ
Storm is brewing up.
มันจะไปดักข้างหน้าก่อนนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะตรงนี้ เฮ้ย อะไร นะฮะ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะไปดักข้างหน้านะฮะ แล้วให้เราอ้อมไปติดระเบิดนะเพื่อแผน B นะฮะเอ้ยมึงเร็วดิ จะเดินช้าหน่อยนะฮะแล้วมันจะขึ้นไปข้างบนนะฮะ
Scope and provide overwatch from this ridge.
โอ้โหแล้วมึงให้กูอยู่ข้างล่างไอ สัตว์
Use the cover of the storm to enter the base.
โคตรอ่ะขอบคุณว่ะ
You'll be a ghost in this blizzard,
ขอบคุณว่ะโซฟจริง
so the guards won't see you until you're very close.
นี่ด้วยใจจริงเลยเนี่ย ขอบคุณเลยอ่ะ
Keep an eye on your heartbeat sensor.
จริง ให้กูบูเนี่ยขอบคุณเอ้ย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Not bad.
not bad ไหนอีกวะ เฮ้ย ผมยังเห็นเสียงให้ heartbeat มันอยู่เลย ตาย มีในนี้อยู่อีกคนนึงเหรอเฮ้ย ไม่มีนี่หว่า อยู่ไหนวะ เฮ้ยเย็ดเป็ด เฮ้ยผีหลอก เย็ดเที่ย
Alright, I've tapped into their comms.
เอา
Head southeast and plant your C
เฮ้ยตรง นั้นมันยังมีอยู่อีกคนนึงอะ
We may need to go to plan B if things go south.
โอ้โห
There's a truck coming. Stay out of sight.
เยอะแน่ๆฮะรอ heartbeat ก่อน มันผมเครื่องมันบอกว่าตรงนู้นมีอ่ะ เดี๋ยวมันอ้อมมาตุยหลังผมเบื่อ โอ้ยโอ้ยเมาส์ร้อน
Four tangos just got
โอ้ยเมาส์แม่งเสือกร้อนอีกเป็ดเอ้ย
Heads up, I see tangos coming from multiple directions.
โอ้ยเหี้ยเที่ย โอ้
Hostile to the right.
จะตายเมาส์เมาส์แม่งหลอนฮะโทษโทษโทษ โอ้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 เชี่ยไข่วะ สัตว์แม่งมองไม่เห็นนะ mission นี้ โคตรยากอะจริง อะไรถ้าเรามองไม่เห็นนี่แม่งโคตรยากฮะเราแม่งก็กระตุกเมาส์หลอนนี่ต่างหาก แป๊บอืม เมาส์แม่งการ์ดจอแม่งก็อย่างเงี้ยนะปรับเอ็กต้าก็ตามนั้นฮะได้ตามยถากรรม เมาส์ก็หลอนโอเค
Target on your right.
โอ้อยู่ไหนวะ โอ้มี target on your right นะฮะโซปอกมา
Hostile to the right.
เฮ้ย ก้ม
Target on your left.
ก้มคือตายเว้ย ใครยิงกูวะ
Target on your right.
โอเค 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 ปรับ setting ฮะ แม่งเย็ดเป็ด โอ้ย ปรับขึ้นไปแม่งก็ปรับลงมาให้กู เอ้ย แม่ง แม่งก็หลอน โอ้ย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 
Hostile to the right.
อืม โอเคครับ
I'm seeing some activity on the runway. Looks like twenty plus foot mobiles headed your way.
อืม ตรง นี้นะฮะ ให้เราวิ่งไปนะฮะ ยาวๆเลยนะฮะ พอ รู้สึกว่าจะไม่มีพวกมันอยู่นะฮะ
That's the fueling station. You found it.
แล้วก็แปะ ซี โฟ ครับเพราะว่าข้างหน้ามัน
I'm headed for the hangar. Get there ASAP.
จะมีเพียบฮะ นั่นไง มาละ มาละ เริ่มมาแล้วฮะ ตาย โอ้โห บอกแล้วฮะ ข้างหน้ามันจะมีเพียบนะฮะ ไม่ต้องสืบ เยอะ เอาเป็นว่าเยอะนะฮะ อือหือ ดีเท่าไหร่แล้วนะฮะ ที่ผมไม่ใช้โน้ตบุ๊กกูเล่นนะฮะ แม่งลื่นก็จริงอะ่ะ โห มึงมาเป็นชุดเลยเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห นี่คาราวาน เย็ดเป็ด โอ้โห แม่งมาเป็นชุดอะ ยังกับรัวกองแตก มีปะวะ มึงยังจะมาอีก อืม โอเค ไวเย็ดเหี้ย โอ้โห มึง เย็ดเป็ด อือหือ อือหือ โอ้โห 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 มึง โอ้โห มาดัก โอ้ย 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 จะตาย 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 เหี้ย อะไรเนี่ย โอ้โห แม่งยืนยิงเลยอะ โคตรเยอะอะจริงๆ mission นี้ทรหดมากครับ อือหือ
Stay out of sight.
เย็ดเป็ด
Hostile to the right.
โห มึงเห็นกูอีก อือหือ
Tango to your left.
กะ อู้ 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 เหี้ยอะไรเนี่ย นะฮะ
Multiple directions.
ทหารเกมนี้นะ สุดยอดนะ ปืนทุบกูสองทีตายฮะ ขอบคุณ
Coming, stay out of sight.
ตรงนี้ให้เรานอนดีกว่า ไอ้เหี้ยเอ้ย รอรถผ่านดีกว่า แม่ง เออ เข้าใต้นี่ได้ก็ไม่บอกกู โอเค ให้รถผ่านไป เยี่ยม นะฮะ โอ้โห หรือว่าไม่ให้กูสเตลวะ เฮ้ย มึงยืนดิ เออ
I'll take this one. Then again, maybe not.
อืม เออ อืม ตายห่า หมดยัง
Roach, the fueling station's near the northeast corner of the runway.
เราจะไม่อาจรู้ทางข้างหน้าได้เลยนะ ว่าไม่มีเหี้ยอะไรบ้างนะ
Not bad.
โอเค
Heads up, the truck's just stopped.
not bad
Just got out.
เอ้า ทางนี้ไม่ทะลุไปไม่ได้ โอ้โห อีกแล้วครับผม
Coming from
แม่งอีหลอบเดิมเลยเฮ้ย
Tango to your left.
โอ้โห แล้วมึงรู้ได้ไงวะเนี่ยว่าเพื่อนมึงตายเนี่ยไอสัตว์ โอ้โห เย็ดเป็ด แม่มึงเหอะครับ เยอะขนาดนี้ เอาปืนมายิงกูเลยดีกว่า เออแม่งก็ยิงอยู่นี่หว่า โอเค ปืน โอ้โห รถระเบิด โห เป็ดเนี่ย กูหายหนาวเลย นั่น ไอ้เหี้ย โอ้โห อะไรวะ แม่งฮะ mission นี้เป็น mission ที่กูเกลียดที่สุดนะฮะ ตั้งแต่กูเล่นเกมนี้มานะฮะ ให้ตายเหอะ แม่งเหี้ยอะไรเนี่ย โดนทุบสองทีตาย โอ้ย เกมสมจริงมาก Left four Dead เอาปืนทุบผีร้อยทียังไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
You've alerted one of them.
โอ้ย แต่ละเกมนะ ความสมจริงก็แตกต่างกันไปนะฮะ กูคานไปดีกว่าวะ เชี่ย แม่งเริ่มไม่ไว้ใจละสัตว์ นะค่อยๆคานไปเก็บ นะ
Roach, the fueling station's near the northeast
เฮ้ย เชี่ยนั่นตาย เฮ้ยโซฟช่วยเราอยู่นี่หว่า เย็ดเป็ด ข้างหน้ามีคนหายใจอยู่สองคนครับ ถ้าเราทะเลอทะล่ายิงเนี่ย ข้างหลังมาแน่นอน ต้อง ต้อง โอ้โห เกมแอคชั่นแม่งเริ่มวางแผนละนะฮะ แม่งเริ่มเข้าสู่โหมดวางแผนกันละนะฮะ ตอนนี้ แม่งสักแต่จะบูแอคชั่นอย่างเดียวไม่ได้นะฮะเกมนี้ จริงๆเลยแหละ โอเค ค่อยคานไปนะฮะ อย่างเนียนๆ เฮ้ย ข้างๆมีสองตัว ค่อยคานไปครับผม ตรงไหนมีวะ นู่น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 มีนู่นมีนู่นมีนู่นมี
Roach, search the northeast part of the runway for the fueling station.
อย่าเห็นกูนะ ไอ้เชี่ยแม่งเห็นแล้วว่ะ โหเย็ดเป็ด ไอ้เชี่ยแม่มึงเหอะ หลังมาเปล่า กูไปละ ไอสัตว์เอ้ย ติดเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ วิ่งแล้วครับ ไม่สนใจอะไรละ
Some activity on the runway.
มันบอกให้โฮอัพ
Food mobiles headed your way.
กัปตันแม็กทวิตบอกให้โฮอัพ กูไม่โฮกับมึงแล้ว โอ้
I'm picking up more radio traffic about the satellite.
ไปอีกสองร้อยเมตร อ๋อ อะไรเนี่ย
Got it. Sounds like the satellite's in the far hangar.
Race you there. Oscar Mike, out.
เฮ้ย ข้างหน้ามีครับ ข้างหน้ามี จะผ่านมันไปไม่สนใจอะไรนะฮะ โอเค กูจะไม่เล่นแบบเดิมละ เล่นแบบเดิมเราตายหาแน่นอน หลังจากที่โดนทุบไปสองอักนะฮะ เป็ดเอ้ย หน้ามีเปล่า ตรงนี้มีฮะ มีอยู่สองคน ไอ้เหี้ยไม่ตาย ไอ้เหี้ยเป็ดมึงเหอะ ได้ไม่ได้ยินนะ โอเคนะ ไปนะ สัตว์ไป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  ค่อยๆย่องครับ ค่อยๆย่อง โห แม่ง กูเล่นในโน้ตบุ๊กนี่ไม่ถึงขนาดนี้เนี่ย โอเค
Roach, I'm waiting behind the hangars at the southwest corner of the runway.
เจอ โซบละ อ้ารู้สึกดี <laughs> โอ้อุ้ยเย็ดเป็ดโทษถ้าจะตั้งใจปืนลั่น โอเคครับ เจอโซบแล้วรู้สึกดี โซบจัด พลุ ตาย เฮ้ย เมาแม่งหลอนว่ะ โอเค
Go upstairs and look for the A D S module.
โอ้ยกูอ่านไปกี่ นาทีแล้วเนี่ย โอ้ ปากเปิกนิชา โอเคครับ แล้ว ลงไปข้างล่างนะฮะ
Compromised.
โซบจะโดนกัดนะฮะ ทุย
Fire.
โซบจะโดนไอ้นี่นะฮะ โดนล้อมนะฮะ อืม อ่า โอ้โห เยอะมากอะ ดูจาก
Roach,
ดูจาก heartbeat ครับ
go to plan B.
โอเค ยิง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 โอเค โอ้ย เมาส์หันนิดเดียวแม่งไปสกไกลเลยเฮีย แม่งเมาส์ควบคุมไม่ได้อย่างที่ใจต้องการครับ ก็เงี้ยแหละนะ โอ้ การ์ดจอกากครับ เข้าใจหน่อยเถอะนะ ไอ้เช่นมึงล้มไปนอนเฉยๆ มึงล้มไปทำไมเนี่ย นี่ตาย โอเค follow มึงอยู่ มึงไปไหนแล้วครับ มึงยิงเฮียอะไรเนี่ย ไม่ยิงเผือกอะไรวะ เฮ้ย เอาไอ้เฮียมันไปตรงนู้นเมื่อไหร่วะ โอ้โห โคตรโหดอะโซฟจริงๆ ดูหลังให้แล้วกัน อืม โอ้ย ปืนแม่งกระสุนน้อยชิบหาย นี่เรื่องจริงนะ ผมยิงแป๊บเดียวก็หมดละ โรดโกเฮียอะไรล่ะครับผมแม่งนอนเป็นฐานราบรอนอนรอกูอยู่นะ โอ้โอ้หาทางกลับบ้านไม่ถูกเลย แม่งโซไปไหนแล้ววะโอ้โห ระเบิดเครื่องบินเลยเหรอครับแค่นี้ถึงกับต้องระเบิดเครื่องบินเลยเหรอครับ ไอ้เหี้ยแล้วมึงให้กูไปไหนเนี่ยยังไง โอเค ไปไปไปโซฟโซฟโซฟอยู่หน้าเรานะตอนนี้โอ้โห โหเย็ดเป็ดไอ้เหี้ยแม่งหลอนไปไหนเมาส์ หลอนไปไหน อืม นะแล้วมันจะมาอีกคันนึงนะ คันนี้ไม่จะขับมาเกือบชนเรานะฮะ มันก็คว่ำอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ โอเคไปไปไป หมาเห่าเหี้ยอะไรเนี่ย ไปไปไปครับไปไป หมากูเห่าเผือกอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ ยิงเซ็งเผือกอยู่เฮ้ย โหปืนสุดยอดนับถือเลยปืนนี้ ยิงไม่โดนเลยสักลูก <laughs> โอเคเราได้ขับได้เวลาขับเจ็ตสกีกันแล้วครับผมเยสเป็ด แม่ง ยิงไป โดนไม่โดนไม่รู้อะแต่แม่งโดนให้กูอะโอเคกูก็ขอบใจละเยสเป็ดโอ้โหเกือบตาย ขับไปตามทางครับ โอเค โอ้โหลอยอย่างสวยอะจริงๆ เออ โอเค โดนละขับเจ็ตสกีแล้วพูดโอ้ไม่บอกนิ้วว่ามัสมั่นไก่เนี่ยเฮียอ๋อทางนี้เหรอ ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว จากที่ผมเคยไม่เคยได้เล่นเอ้ยเคยได้เล่นมานะฮะทางนี้แหละฮะ โอเคโอเคโอเค แม่ง reload ปืนไม่ได้ด้วยแล้วน้ำแข็งลื่นๆงี้มันขับไปได้ไงวะเนี่ยอุ้ยโอ้โหแม่งมาหน้ากูเลย เป็ด เอือล้ม แม่งไม่ตายด้วยข้างหน้าโซฟปะเนี่ย กำกูยิงโซฟเปล่าวะ โอเคฮะไม่เป็นไร คลิปนี้ยาวแน่ๆตรงนี้แหละ จะลด หวบเลยครับรถโคตรเร็วอ่ะ ดูครับรถหวบรถโคตรเร็วจริงๆได้เวลาเหินกันแล้วเพื่อนเอาปืนมากาดเอาเฮียแม่ง โอเค จะถึงแล้วจบ mission แล้วจบคลิปแล้วโอ้โหเอา นะฮะ จบคลิปแล้วโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม Happy New Year ครับผมสุขสันต์วันปีใหม่ เย่ จริงๆมันเลยปีใหม่มาแล้วเนี่ยไม่เป็นไร